สวัสดีครับ พาชมต้นยางนานะครับ อายุนะครับก็คือนี่ครับก็คือปลูกเมื่อวันที่ 21 สิงหา 2556 นะครับ วันนี้วันที่ 12 มิถุนา 2567 ก็คือ11 ปีแล้วครับต้นนี้ ยางนา 11 ปีนะครับก็สูงชะลูดไปครับนะครับ สวยอยู่ 11 ปีนะครับ อายุ 11 ปียางนาครับ ก็อยู่ที่บริเวณศูนย์อนุรักษ์พันไม้นะครับ ที่อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 30 เซนนะครับ อายุ 11 ปีนะครับ 11 ปี ก็ถือว่าโตสวยงามนะครับ 11 ปีนะครับ ก็มีระบบสปริงเกิลครับตัวนี้ ไว้ช่วงหน้าแล้งนะครับ ยางนา 11 ปีนะครับ 11 ปีครับยางนาตัวนี้ 11 ครับ 11 11 11 ปีได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคครับ
แสดงว่าดินก็งาม
ดินสวยครับ
ปีละ89
เก็บไม้ชมครับบรรยากาศยางนา 11 ปี ที่อำเภอภูสิงห์นะครับ
56
ปี 56 ปีนี้ 67 11 ปีนะครับ โอเคครับ